มาดูกันต่อนะครับสำหรับการทำบ้านให้แม่ของผมนะครับ ซึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการทาสีฝ้าเพดานภายนอกนะครับ ซึ่งเป็นลายไม้ เราจะมีวิธีการทาอย่างไรนะครับ เพื่อให้เห็นลายไม้ได้ชัดเจน รวมถึงการทาผนังรอบบ้านภายนอกด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนรวมถึงวิธีการทานะครับ ว่าภายนอกเนี่ยเราควรทาสีอย่างไร เพื่อให้สามารถทนต่อการลอกล่อนได้ดีกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยครับ สิ่งที่ทำเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับตัวฝ้าภายนอกนะครับ ซึ่งเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดลายไม้ครับ ผมก็จะใช้ตัวอะคริลิกนะครับ ในการยิงปิดหัวสกรูที่เราได้ยิงสกรูยึดไว้นะครับ ตรงนี้รวมถึงบริเวณรอยต่อระหว่างแผ่นด้วยนะครับ ที่มันมีร่องใหญ่ๆ สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ย ผมก็ใช้ตัวอะคริลิกเนี่ยยิงตามแนวร่องไปเลยครับ เหตุผลที่ผมต้องใช้อะคริลิกนะครับ ไม่ใช้ซิลิโคน เพราะว่าอะคริลิกเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราสามารถจะทาสีทับได้นะครับ แล้วสีเนี่ยมันจะกลมกลืนกันนะครับ ระหว่างตัวแผ่นฝ้าของเราแล้วก็จุดที่เรามีการยิงตัวอะคริลิกเข้าไปนะครับ ผมเลยเลือกใช้เป็นตัวอะคริลิก ส่วนซิลิโคนเนี่ยผมเคยใช้แล้วนะครับ สีขาวเนี่ยเวลาทามันจะเห็นเห็นซิลิโคนได้ชัดกว่าอะคริลิกครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครจะใช้ในการปิดหัวสกรูหรือว่าบริเวณรอยต่อของแผ่นฝ้าของเราเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นอะคริลิก จะดีกว่านะครับ ส่วนซิลิโคนเนี่ยเราจะแนะนำว่าใช้สำหรับพื้นที่ที่เราไม่ต้องการทาสีทับนะครับ อยากใช้เป็นสีของเขาเลยเนี่ยก็แนะนำเป็นซิลิโคนก็ได้ และเนื่องด้วยนะครับผมก็จะทำการทาสีผนังด้วยนะภายนอกผมก็จะปิดในส่วนที่ผมไม่ต้องการให้สีเนี่ยไปโดนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกวงกบต่างๆนะครับ อันเนี้ยผมก็จะใช้ตัวเทปกาวย่นครับไล่ปิดทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของบริเวณวงกบ ที่เราไม่ต้องการให้โดนสี นี่นะครับก็จะเป็นสีที่ผมจะใช้ทาฝ้าในงานนี้ครับ จะมีสองตัวนะ ตัวแรกจะเป็นสีรองพื้นนะครับ รหัสเขาคือ เอฟ พี สามศูนย์หนึ่ง คุณสมบัติของตัวนี้ก็คือช่วยเรื่องของทำให้สีที่เราทาเนี่ยมีความเรียบเนียนแล้วก็ไม่เป็นจ้ำครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสีรองพื้นเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยทำให้สีจริงที่เราทานะครับ มันยึดติดกับตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือว่าตัวแผ่นฝ้าของเราได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เราจะทาหนึ่งเที่ยวแล้วทิ้งไว้ประมาณสักสองชั่วโมง แล้วเราก็จะตามด้วยตัวสีจริงตัวนี้เลยนะครับ สีจริงตัวนี้เราสามารถเลือก เฉดสีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการทาสำหรับไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ซึ่งงานที่เราทำเนี่ยเป็นงานแบบไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ เพราะมันไม่ใช่ไม้จริงมันเป็นไม้เทียม สีที่ผมใช้นะครับจะเป็นสีไม้วอลนัท แบบโปร่งแสงนะครับ ที่เลือกโปร่งแสงเพราะว่าตัวฝ้าของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นลายไม้ ดังนั้นเนี่ยมันจะได้โชว์ลายไม้ได้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เราจะทาทับทั้งหมดสองครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็จะให้ห่างกันประมาณสักสองชั่วโมงครับ รหัสนะครับของตัวนี้ก็คือ เอฟ ที หนึ่งศูนย์สาม นะครับ เป็นสีวอลนัท ถ้าจะใช้เฉดเฉดสีอื่นก็มีนะ ให้เลือกหลายเฉดนะครับ ลองลองเลือกดูได้นะครับ เดี๋ยวลองเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากทาออกมาแล้วเนี่ย ตัว ฝ้าของเราเนี่ยจะออกมาสีลักษณะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็จะทาด้วยสีรองพื้นไปก่อนนะครับ ซึ่งสีรองพื้นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสีออกขาวๆเทาๆแบบนี้ จะเป็นตัวที่จะช่วยนะครับ ปรับสภาพพื้นผิวของตัว พื้นของไม้ฝ้าเพดานของเราเนี่ยให้มันมีความเสมอกันเรียบเนียนเท่ากันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นว่าตัวแผ่นฝ้าของเราแต่ละแผ่นบางทีนะสีมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับ บางจุดอาจจะเข้ม บางจุดอาจจะมี สีอ่อนเลอะเทอะไปบ้างแบบนี้นะครับ ซึ่งสีตัวรองพื้นเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยนะทำให้ตัวสภาพพื้นผิวของตัวฝ้าเพดานของเราทั้งหมดเนี่ยมีสีที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วเวลาทาสีจริงแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นจ้ำหรือว่าเป็นรอยจุดด่างเยอะๆนะครับ โดยวิธีการทาเนี่ยเราก็ใช้เป็นลูกกลิ้งเลยนะครับ ซึ่งตัวรองพื้นเนี่ยเราสามารถใช้ลูกกลิ้งทาได้นะครับ เพราะตรงนี้มันยังไม่เกิดลวดลายอะไรนะครับ ต้องบอกว่าทุกงานสีเลยนะครับสีรองพื้นเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะใช้สีอะไรก็ตามก็ต้องลองดูนะครับว่าเราควรใช้สีรองพื้นชนิดอะไรนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับหน้างานของเรา เห็นว่าหลังจากที่เราทาเสร็จแล้วนะครับ ตัวสภาพพื้นผิวของตัวฝ้าของเราเนี่ยก็จะดูใกล้เคียงกัน ถัดมานะครับเราจะทาสีจริงโดยการใช้เป็นแปรงนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้เกิดลวดลายไม้นะครับ ดังนั้นควรใช้แปรงทานะครับ ไม่ควรใช้เป็นลูกกลิ้งนะครับ เพราะมันอาจจะไม่เกิดลวดลายตามที่เราต้องการ ก่อนไปใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ ให้คนตัวสีของเราเนี่ยให้เข้ากันก่อน วิธีการทาสีจริงนะครับ ซึ่งจะเป็นสีที่เราจะใช้ทำให้เกิดลวดลายไม้ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นแปรง ปัดนะครับ หรือว่าทาเอานะครับ แล้วก็วิธีการทาผมแนะนำให้ทาตามแนวแนวยาวของลวดลายของตัว ลายไม้ ของเรานะครับ โดยรอบแรกเนี่ยเราก็จะทาให้มัน ทั่วพื้นที่แล้วก็ให้มันแบบมีความใกล้เคียงเสมอกันมากที่สุดนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าให้ปัดแปรงเนี่ยยาวๆเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ พอมาทารอบสองเนี่ยจะเห็นว่าสีของฝ้าเราก็จะมีความเข้มเพิ่มขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกว่าผมเนี่ยทาไปแค่สองเที่ยวนะครับ แต่ถ้าใครต้องการความเข้มที่มากกว่านี้เราสามารถทาถึงสามเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมทาสีตัว ฝ้าภายนอกนะครับ ตัวนี้ที่เป็นลายไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าสีที่ได้ออกมาก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้เลยคล้ายๆกับลายไม้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยเห็นหรือเปล่านะ มันจะเห็นลวดลายของลายไม้เลยนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับ เวลาเรามองขึ้นไปนะครับ มันจะมีลวดลายไม้เนี่ยทำให้เรามองเห็นได้เลย แล้วก็สีที่ได้ก็ต้องบอกว่าพอใจเลยนะครับ เพราะว่าสีก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับผมแบบนี้ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทาสีตัวผนังบ้านด้านนอกกันแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในงานนี้จะพิเศษนิดนึง คือผมจะใช้สีเนี่ยสามตัวเลยนะครับ ตอนแรกปกติถ้าจะเคยเห็นเนี่ยผมจะใช้แค่สองตัวก็คือสีรองพื้นปูนใหม่แล้วก็สีจริงที่เราจะทาเลยใช่ไหมครับ แต่ในงานนี้ผมจะเพิ่มอีกสีหนึ่งเข้าไปนะครับ เป็นสีรองพื้นปูนสดตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู พี หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไรนะครับ ช่วยเรื่องแก้ปัญหาเกี่ยวกับการสีลอกล่อนในส่วนที่มันต้องโดนความชื้นนะครับ อย่างเช่นตัวบ้านภายนอกเราเนี่ยมันจะเจอเรื่องปัญหาความชื้นบริเวณด้านล่างหรือพื้นดินเนี่ยมันขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาได้นะ ป้องกันไม่ให้ตัวสีที่เราทาใกล้ๆกับพื้นดินเนี่ยมันเกิดการลอกล่อนได้นะครับ โดยผมจะทาสีนี้เนี่ย ไปก่อนนะครับหนึ่งเที่ยวที่ความสูงจากพื้นเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรขึ้นไปนะครับหนึ่งเมตรเสร็จแล้วผมก็จะทาทับด้วยตัวสีรองพื้นปูนใหม่อีกหนึ่งเที่ยวนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยทาด้วยสีจริงอีกสองเที่ยวนะครับ ซึ่งสีที่ผมใช้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีจริงนะ ส่วนรองพื้นปูนใหม่ก็ตัวเดิมนะที่เคยใช้กับงานก่อนๆหน้านี้นะครับ เอช พี สาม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  นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทากันเลย เหมือนเดิมเลยนะครับ ก่อนทาสีทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะสีอะไรเราควรที่จะคนสีให้เข้ากันก่อนนะครับ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะบางทีเนี่ยสีมันอาจจะนอนก้นอยู่ เริ่มต้นนะครับ เราจะทาด้วยสีรองพื้นปูนสดครับ ตัวนี้จะเป็นสีที่ช่วยป้องกันในส่วนของความชื้นที่จะเกิดจากบริเวณด้านพื้นนะครับ จนถึงตัวผนังบ้านของเรานะที่เป็นภายนอกนะครับ ตรงนี้ผมจะทาสูงขึ้นไปอยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ จากพื้นขึ้นไป ถามว่าทำไมเราไม่ทาทั้งหมดจนถึงเพดานเลย จริงๆสามารถทาได้นะครับ แต่ถ้าใคร ไม่กลัวเปลืองเนี่ยทาได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจะคิดว่าทาพื้นที่เยอะๆ แล้วมันต้องใช้ปริมาณที่มากเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ให้ใช้สอง สองสี คู่กันนะครับ ระหว่าง รองพื้นปูนสด แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นรองพื้นปูนใหม่แบบที่ผมทำนะครับ แต่จริงๆอ่ะตรงเนี้ยเราสามารถใช้สีรองพื้นปูนสดเนี่ยทั้งหมดเลยก็ได้ ถ้าพื้นที่มันน้อยนะครับ เพราะว่าราคาของรองพื้นปูนสดเนี่ยมันจะสูงกว่ารองพื้นปูนใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหตุผลว่าทำไมผมเลยต้องทา แบบสอง สองส่วนคู่กันอย่างละครึ่งนะครับ แต่ถ้าจริงๆใครไม่กลัวเปลืองก็คือทารองพื้นปูนสดเนี่ยทั้งหมดเลยก็สามารถทำได้ หลังจากผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ รอให้ตัวสีรองพื้นแห้งนะครับ เราก็จะเริ่มทาสีจริงเลยครับ ซึ่งสีจริงที่ผมใช้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้จะเป็นขาวธรรมดาเลย จะเห็นว่านะครับ ระหว่างตัวรอยต่อ ระหว่างตัวรองพื้นเนี่ย มันอาจจะเห็นเป็นรอยนะครับ รอยต่ออยู่นะ แต่พอเราทาสีจริงเข้าไปนะครับ เดี๋ยวสีจริงเนี่ยก็จะปิดพวกรอยต่อต่างๆ ที่อาจจะเห็นได้นะครับ ในส่วนถ้าเป็นสีใหม่ที่เราเพิ่งเปิดกระป๋องมานะครับ เราควรที่จะผสมน้ำด้วยประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะทำให้สีในเวลาใช้งานเนี่ยจะใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ โดยคุณสมบัติของสีตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเคยบอกไปคือจะช่วยป้องกันเชื้อรานะครับ หรือว่าตะไคร่น้ำได้ดี เพราะว่าส่วนทางนอกเนี่ยเราจะโดนในส่วนของความชื้นหรือว่าโดนฝนได้นะครับ ตรงนี้ พอเราทารอบสองก็จะเห็นว่าผิวของตัวผนังเราเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้นเลยครับ แล้วคุณสมบัติพิเศษตัวนี้ก็คือสามารถที่จะทำความสะอาดตัวเองได้นะครับ อย่างเช่นถ้ามีสิ่งสกปรกไปโดน แล้วเวลาฝนตกมาเนี่ยมันก็จะชะล้างนะครับ สิ่งสกปรกนั้นเนี่ยออกไปได้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะได้เป็นผนังบ้านออกมาลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าทางด้านล่างเนี่ยจะดูไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่ เพราะว่าทางด้านล่างเนี่ยผมคิดไว้ว่าจะทำเป็นระเบียงขึ้นมานะครับ ดังนั้นมันจะปิดไอ้พวกรอยที่ผมทำไว้ยังไม่สวยงามอยู่ ส่วนด้านบนนะครับ ตรงบริเวณขอบฝ้ากับตัวผนังเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีการติดบัวฝ้าอีกทีนึงนะครับ เพื่อเป็นการปิดตรงบริเวณรอยต่อระหว่างฝ้ากับตัวผนังของเรานะครับ ส่วนในค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงบอกว่าสีตัวนี้ผมซื้อมาจากที่ไทยวัสดุนะครับ สามารถหาซื้อได้นะ ทั้งหมดเลยผมซื้อมาสีทั้งหมดนะครับ ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ แต่ใช้จริงๆเนี่ยมันเหลือสีหลายตัวนะครับ ที่สามารถนำไปใช้งานต่อได้นะ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ซื้อมาแล้วเราก็ยังสามารถเหลือไปใช้งานอื่นๆได้อยู่นะครับ แล้วก็สำหรับบ้านของผมนะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับ จะเห็นว่ามันก็ใกล้จะเสร็จแล้วบริเวณภายนอกนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการที่ต้องต่อเติมในส่วนของตัวระเบียงที่จะต่อออกมานะครับ บริเวณรอบบ้านของผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมาแนะนำนะครับ เป็นขั้นตอนแล้วก็แนวทางสำหรับการทาสีบ้านด้วยตัวเองนะครับ เผื่อใครเนี่ยต้องการที่จะทาสีบ้านของเราเองได้นะครับผมในวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปว่าผมจะทำอะไรต่อที่บ้านหลังนี้นะครับ